สวัสดีเพื่อนๆชาวดิสนีย์ดอทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายชาวราศีเมถุน โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ย เราเริ่มดูกันเลยนะครับ หน้าไพ่ชาวเมถุนในเดือนนี้ คุณจะมีพลังงานของการเดินออกจากสิ่งเก่าๆ เพื่อไปสู่จุดที่คุณมีความสุขสบายใจ สามารถมีความมั่นคงแล้วก็ได้เป็นตัวเองมากขึ้นนะครับ ประมาณว่าคุณจะยอมทิ้งปัญหาจุกจิกบางอย่างอ่ะเพื่อที่คุณจะสามารถยังคงดำเนินการทำงานกับคนเก่าๆสังคมเดิมๆของคุณได้นะครับ แต่กลับกันถ้าไม่ไหวจริงๆแล้วก็นะ มันก็จะเป็นการเดินออกเพื่อไปหาสังคมกลุ่มคนใหม่ๆ ที่มีความสอดคล้องกับวิถีชีวิตแนวคิดของคุณแบบนี้ก็ทำได้เช่นกันนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามอ่ะคุณก็ควรจะมีความเด็ดขาดในการเลือกหนทางใดหนทางหนึ่งได้แล้วนะ เพราะถ้ายิ่งปล่อยให้ปัญหายังคงลากยาว ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรเลยเนี่ย มันก็จะส่งผลเสียทั้งกับตัวคุณเอง และก็คนรอบข้างได้นะครับเผลอๆมันจะทำให้ปัญหาต่างๆมันบานปลาย แล้วก็แก้ไขกันได้ยากกว่าเดิมด้วย คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเลือกยาก และก็มีความลำบากใจอยู่บ้างนะ แต่ก็ขอให้คุณเลือกในทางที่คุณมีความสุข แล้วก็สามารถเป็นตัวเองเอาไว้ได้ก่อนเนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยพบเจอสิ่งที่ดีไปได้แบบยั่งยืนได้ในระยะยาวนะครับ อืม นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้มาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้าง หน้าไพ่การงานเนี่ยก็คงต้องบอกว่าคุณอ่ะอาจจะพบเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องหนักเหนื่อยใจ มีความไม่ชอบใจในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่นะครับ แถมไม่สามารถที่จะแก้ไขต่อสู้ดิ้นรนกับสิ่งเก่าๆไปได้ด้วยอ่ะ บางทีนะมันก็เป็นสัญญาณให้คุณอ่ะควรจะทำใจยอมรับแล้วก็อดทนยอมถอยออกมา เพื่อมาพักตัวพักใจอยู่ในมุมของตัวเองบ้างนะครับ อย่าไปพยายามต่อสู้ดิ้นรนเอาชนะมากเกินไปนะ กับปัญหาที่ว่าเนี่ยพออ่านมาถึงตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าชีวิตของคุณอ่ะในเรื่องการงานมันจะมีสอง option นะอย่างแรกก็คือหยุดพยายามเดินหน้าแล้วก็เลิกต่อสู้เอาชนะคนอื่นไปซะนะครับ พอคุณปล่อยวางสิ่งที่คุณยึดมั่นไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกสบายขึ้น แล้วก็เดินหน้าทำงานไปตามเส้นทางที่มันควรจะเป็นแบบนี้อ่ะส่วนอีกทางหนึ่งก็คือ คุณอาจจะเลือกออกจากปัญหาการงานที่มันแก้ไม่ได้ตรงนี้ไปเลยแล้วก็ไปสู่เส้นทางการงานใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่ามันมีความปลอดภัยแล้วก็มันสามารถสร้างความสบายใจให้กับคุณได้จริงๆนะครับอืมทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้เขาบอกว่าบางทีการที่คุณยอมอ่อนน้อมถ่อมตนในการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องการงานเข้าไว้เนี่ยมันก็จะช่วยให้คุณน่ะได้รับความเอ็นดูแล้วก็การช่วยเหลือสนับสนุนจากเขาเหล่านั้นได้นะครับหรือกลับกันน่ะถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ในวงงานแล้วก็มีเด็กๆหรือน้องๆเป็นบริวารของคุณอยู่เนี่ยคุณก็อาจจะให้ความช่วยเหลือเขาอ่ะทำสิ่งดีๆต่อกันเข้าไว้นะพอถึงเวลาที่คุณมีปัญหาเนี่ยคุณอาจจะสามารถไหว้วานเขาหรือว่าขอความช่วยเหลือจากเขาได้นะครับรวมไปถึงหนทางการงานใหม่ๆของคุณเนี่ยการที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องเด็กๆ เช่นทำคอร์สการเรียนการสอนสื่อสำหรับเด็กอะไรพวกนี้ครับ หรือองค์กรในการช่วยเหลือเด็กๆเนี่ย มันก็จะถูกโฉลกกับคุณในช่วงนี้ด้วยนะ อืม ทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างครับ หน้าไพ่การเงินเนี่ยก็มีคำเตือนนะครับว่าคุณอาจจะพบเจอสิ่งที่ไม่ดีที่ไม่ค่อยถูกใจในเรื่องการเงินในช่วงนี้มากนักนะซึ่งปัญหาต่างๆเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยก่อมาเองแล้วก็ไม่มีความระมัดระวังในเรื่องการเงินมาก่อนนะครับซึ่งตรงนี้คุณควรจะยอมรับแล้วก็เข้าใจอะว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันเกิดจากตัวคุณเองนะที่เคยประมาทแล้วก็ก่อปัญหาในเรื่องการเงินเอาไว้จากอดีตอะหรือกลับกันถ้าหากว่ามันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยไพ่ก็เป็นการส่งสัญญาณเตือนนะครับว่าก่อนจะตัดสินใจทำอะไรในเรื่องการเงินในช่วงนี้อ่ะคุณควรจะคิดไตร่ตรองให้ดีไว้ก่อนนะว่ามันจะส่งผลเสียร้ายแรงกลับมาสู่ตัวคุณอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าอ่ะหรืออีกแง่หนึ่งก็คือ ถ้าหากว่าตอนนี้คุณไม่พอใจในหนทางการเงินของคุณอยู่อ่ะมันก็จะมีตัวเลือกทางเลือกที่คุณจะได้กลับไปทำกับสิ่งเก่าๆพบเจออะไรเดิมๆที่มันจะสามารถสร้างหนทางใหม่ๆทางด้านการเงินให้กับคุณได้นะครับ อืมทีนี้มาดูเราขึ้นกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ไว้ยังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับว่าคุณควรจะเปลี่ยนแนวคิดและก็พฤติกรรมการใช้เงินแบบเก่าๆของคุณนะในการเป็นตัวตนคนใหม่ๆได้แล้วนะครับมันจะได้ตัดปัญหาต่างๆทางการเงินที่เคยเกิดขึ้นไปได้นะหรือว่าการปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ตามอ่ะรวมไปถึงเรื่องที่ว่ามันจะมีหนทางช่องทางการเงินใหม่ๆเข้ามาเป็นตัวเลือกทางเลือกให้กับคุณได้นะครับในช่วงนี้อ่ะอืมทีนี้มาดูความรักกันบ้างนะให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วหรือว่าคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะครับ หน้าไพ่ความรักชาวเมถุนเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับว่าคุณจะมีความรักที่ดีแล้วก็มั่นคงกันได้อยู่นะแต่บางทีก็ต้องระวังด้วยอะว่าความใจร้อนเด็ดขาดหรืออยากเอาชนะกันมากเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยพลิกผันเปลี่ยนแปลงจากที่ดีๆกันอยู่เนี่ยก็จะกลายเป็นเรื่องแย่ๆกันได้เลยนะครับแต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าตอนนี้พวกคุณมีปัญหากันอยู่อะมันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความเด็ดขาดในการตัดปัญหาที่หยุ่มหยิมกันไปอะเพื่อที่ชีวิตรักของคุณเนี่ยมันจะได้หวนคืนกลับมาพบเจอความสุขและมั่นคงกันได้ตามหน้าไพ่ชุดนี้นะครับ ทีนี้มาดูเราเคลื่อนกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้เป็นการมาเตือนคุณนะครับว่าคุณควรจะเชื่อในความรักแล้วก็ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองเอาไว้นะครับบางทีปัญหาต่างๆเนี่ยคุณก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะเพราะพวกคุณก็รักกันดีอยู่อะแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอะพวกคุณจะปล่อยให้ปัญหาลบๆอารมณ์หวั่นไหวต่างๆเนี่ยมาเป็นตัวนำในความรักของพวกคุณนะครับซึ่งมันก็จะส่งผลเสียให้กับความรักของคุณได้นะเนี่ยถ้าหากว่าคุณรักกันอยู่อ่ะก็แสดงออกแต่สิ่งดีๆออกไปไม่ต้องมามัวเขินอายแล้วก็กลัวเสียหน้ากันมากกว่านะอืมทีนี้มาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับว่าคุณจะพบเจอกับคนเก่าๆที่เคยห่างหายกันไปมาก่อนนะแถมเป็นการจากลาที่ไม่ค่อยดีด้วยนะครับเนี่ยคุณก็ยังรู้สึกผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเขานะครับแม้ว่าเขาจะพยายามเดินหน้ามาทำดีกับคุณแค่ไหนอ่ะแต่คุณก็จะยังรักษาท่าทีไม่แสดงออกความรู้สึกต่างๆมากเกินไปนักอะตรงนี้คุณอาจจะต้องมาถามตัวเองนะครับว่าคุณพอจะเปิดใจรักเขาได้มากแค่ไหนอ่ะแล้วก็เลือกทำในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆไปได้เลยนะครับหรืออีกแง่หนึ่งก็คือคุณอาจจะไปพบเจอรักที่ต่างวัยที่ไม่ค่อยมีความเหมาะสมในการเดินหน้าคบหากันนะแล้วถ้าหากว่าจะพยายามคบหากันแบบปิดซ่อนกันเนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับว่าความลับต่างๆเนี่ยจะถูกเปิดเผยกันได้นะถ้าจะลองเสี่ยงคบหากันแล้วเนี่ยก็ทำให้มันมีความชัดเจนไปเลยตั้งแต่แรกดีกว่าครับ ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ไว้ยังไงบ้าง หน้าไพ่ใบนี้ก็ค่อนข้างออกมาดีเลยนะถึงแม้ว่าเรื่องราวที่อ่านไปในตอนต้นเนี่ย มันจะดูมีเงื่อนไขมีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะแต่ถ้าหากว่าคุณรักเขาจริงแล้วก็อยากจะพัฒนาความรักครั้งนี้ให้ได้เนี่ยมันก็ถือเป็นจังหวะที่ดีแล้วนะที่คุณจะสามารถประสบความสำเร็จในความรักอย่างที่คุณต้องการในเดือนนี้ได้นะครับ อืมทีนี้ดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านสุขภาพเนี่ย ดูคุณก็จะมีความคิดเครียดกังวลทำงานหักโหมนอนน้อยไปสักหน่อยหนึ่งนะครับยังไงก็ต้องแบ่งเวลามาพักผ่อนบ้างนะรวมไปถึงระวังเรื่องโรคภายในร่างกายที่มันหลบซ่อนไม่แสดงอาการเอาไว้ด้วยนะแล้วบางท่านน่ะอาจจะมีการตั้งท้องตั้งครรภ์ในเดือนนี้ด้วยนะครับ อืมก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีเมถุนนะพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ